สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาตามนัดหมายนะครับ ปืนกระบอกนี้ก็คือปืน KIMBER RAPTOR ทู นะครับ ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่เอซึ่งพี่เอเนี่ยเป็นสมาชิกชมรมยิงปืนท่าตีแอร์รุ่นที่ แปด นะครับ จับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะฮะปลดแมกกาซีนนะครับดึงนกของไกดึงสไลด์ ตรวจสอบนะครับว่าไม่มีลูกนะครับปืนปลอดภัยนะกระบอกนี้ครับลดนกลง โอเค ลองมาดูนะครับรีวิวเบื้องต้นนะครับว่าตัวปืนเนี่ยให้ความนะครับมีความสวยงามเนี่ยอย่างไรบ้างนะฮะด้านบนของตัวสไลด์นะครับก็จะเขียนว่า Custom Logo KIMBER นะครับแล้วก็ Shop นะซึ่งปืน KIMBER เนี่ยได้ชื่อนะครับว่าเป็นปืนที่แต่งนะเรียกว่าแต่งสวยงามเนี่ยจากโรงงานเนี่ยมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมาปรับแต่งหรือเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะก็คือมีความสวยงามเนี่ยมาตั้งแต่โรงงานเลยนะโอเคนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับของตัวสไลด์เนี่ยจะเป็นรูปหยดน้ำนะเป็นการใช้ตัวเครื่อง milling นะครับทำเป็นเหมือนกับ checker เอาไว้สำหรับหยิบจับนะครับ หรือว่าขึ้นสไลด์เนี่ยได้ง่ายนะครับหนึบมือดีนะดูต่อนะครับ ด้านล่างนะครับตัวนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นประกับไม้นะครับ ซึ่งให้ความสวยงามมากๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลย ก็คือจะแกะเป็นรูปเกล็ดขนนกนะครับ ตามชื่อนะครับของเขาก็คือ Raptor พญาเหยี่ยวนะหรือว่านกล่าเหยื่อนะครับ เป็นรูปเกล็ดขนนกนะตรงกลางก็จะเป็นโลโก้ของ KIMBER นะครับ ไกก็จะเป็นไกโป่งนะเจาะนะครับสามรูนะตรงนี้ก็คือปากนะครับเว้านะสูงขึ้นมานะครับ สวยงามทีเดียวนะด้านหน้านะครับของตัวด้ามจับตัวนี้ก็คือเป็นรูปหยดน้ำนะครับ เช่นกันนะทำให้การจับเนี่ยกระชับมือนะครับ ดีมากๆ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวหลังอ่อนนะครับเป็นตัวเทลที่มีความหนาเนี่ยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับการทำงานเนี่ยให้เสถียรนะครับ แล้วก็ดีขึ้นนะยังไงก็คือลั่นแน่นอนนะครับ ไกปืนเนี่ยเป็นไกนะครับโป่งนะเจาะโป่งนะครับ เพื่อลดน้ำหนักของตัวปืนให้เบาลงนะครับ เล็กน้อยนะเรียกว่าแต่งซิ่งมาเลยนะครับ จากโรงงานนะสุดยอดมากนะครับ โอเค ด้านบนนะครับของตัวสไลด์ก็คือดูนะ ก็จะแกะนะครับเป็นรูปพัดนะเป็นลายรูปพัดนะครับ มีประโยชน์ก็คือเรื่องของการจับถือแล้วก็เล็งเนี่ยมันจะลดแสงสะท้อนนะครับ ตอนที่เล็งเนี่ยได้ดีมากๆนะศูนย์ที่มานะครับกับตัวปืนก็คือเป็นศูนย์ Novak นะศูนย์ต่อสู้นะครับ ศูนย์เป็น night sight เรืองแสงนะครับนะ three dot นะครับสามจุด โอเค ทางด้านขวาของตัวปืนนะครับ ก็จะเขียนว่า Stainless Pro RAPTOR ทู ตัว ทู เนี่ยก็คือมีความหมายนะครับว่าทุกๆกระบอกนะครับที่มีลงท้ายด้วย ทู เนี่ยจะมีนิรภัยเข็มแทงชนวนอยู่นะครับ ด้านในก็เพิ่มความปลอดภัยเนี่ยดีขึ้นนะครับมากขึ้นนะ ตัวโครงก็โอเคนะครับนี่ KIMBER นะครับ แล้วก็มีเลข serial number นะสวยงามทีเดียวนะครับ เซฟที่มาก็มีทั้งสองด้านนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะโอเค ความยาวลำกล้องนะครับนะเมื่อวัดนะครับก็จะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะครับโดยประมาณนะเดี๋ยวลองวัดดูนะครับ อ่า ความยาวลำกล้องก็ ประมาณสัก นี่นะครับสี่นิ้วนะที่เห็นนะครับสี่นิ้ว นะโอเคนะครับ สวยงาม ตัวนี้นะครับเป็นแบบลำกล้องหนานะไม่มีบูทประคองลำกล้องนะครับก็คือเป็นลำกล้องเนี่ยหนาๆเลย นะ ที่เหลือก็เดี๋ยวลองยิงนะครับทดสอบดูว่าความแม่นยำเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอ่ะลืมบอกไปนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับเป็นการใช้กระสุนเนี่ยขนาดเก้ามิลลิเมตรนะเป็นรุ่นที่ใช้กระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับกระบอกนี้เดี๋ยวลองยิงทดสอบดูนะที่ระยะประมาณสักสิบเมตรนะครับโดยประมาณมา ลองกันนะครับชุดที่หนึ่งนะแมกกาซีนนะครับบรรจุได้เก้านัดนะใช้ลูกขนาดเก้ามิลลิเมตรนะครับบรรจุได้เก้านัดยิงกับเป้านะวงกลมนะครับระยะประมาณสักสิบเมตรโดยประมาณนะเป้าเนี่ยมันจะมีซ้ายกับขวานะครับผมจะยิงที่เป้าซ้ายก่อนนะลองดูนะครับ ห้านัดแรกของปืนกระบอกนี้ สำหรับตัวผมนะโอเค มาพร้อมนะครับไป ยิงช้าๆนะครับลองดูกลุ่มดู โอเค จบห้านัดนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับนะ ก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับตัวปืนนะครับต้องอีกสักชุดหนึ่งนะลองยิงนะครับดูเรื่องของน้ำหนักไกนะครับต่างๆก่อนนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะอยู่นะครับประมาณนี้ นี่ ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็จะเกาะอยู่ข้างล่างนะกลุ่มเนี่ยยังไม่ดีเดี๋ยวลองยิงนะครับกับเพจประมาณสักยี่สิบเมตรนะโดยประมาณนะครับกับตัวลำกล้องสี่นิ้วครับของปืนกระบอกนี้ KIMBER RAPTOR ทู มา โอเคฮะ ยี่สิบเมตรนะครับก็พลาดไปท่านหนึ่งนะแต่ถือว่าก็ให้ความแม่นยำเนี่ยระดับสูงเลยแหละนะครับโอเค ต่อไปนะครับจะเป็นการยิงของพี่เอนะครับเจ้าของปืนนะกับ KIMBER PRO RAPTOR ทู นะครับกระบอกนี้ ปืนสวยจริงๆนะฮะ สุดยอดนะครับ ว้าว ยิงเพจนะครับระยะประมาณสัก สิบห้าเมตรนะครับโดนนะครับแผ่นหนึ่งนะสุดยอดเลยฮะ โอเคครับผม ยิงโดยพี่เอนะครับ เจ้าของปืน โอเคครับเยี่ยมครับ ไปดูนะครับเรื่องของกลุ่มกระสุนนะครับทดสอบโดยเจ้าของปืนนะครับพี่เอของเรา ก็โอเคนะครับถือว่า ได้เลยนะครับได้เลยนะ ก็อยู่ในโซนที่ได้นะครับพอรับได้เลยนะจำนวนห้านัดนะครับ โอเคครับเป็นไงครับเจ้าของปืน
สนุกครับได้ความรู้จากอาจารย์หว่องเยอะเลยครับ
สนุกดีนะ โอ้โหขอบพระคุณมากครับโอเคครับหลังจากที่ยิงทดสอบกันไปนะครับผมกับพี่เอนะยิงกับตัวนี้นะครับ KIMBER PRO RAPTOR II นะเป็นปืนที่รู้สึกว่าชอบนะครับแล้วก็ให้ความสวยงามมากสัมภาษณ์เจ้าของปืนนะฮะยิงแล้ว feeling เป็นไงฮะ
เอ่ออันนี้เป็นปืนกระบอกแรกนะครับ
ปืนกระบอกแรกของพี่เอเลย
โอ้โหฮะยิงแล้วมีความสุข
มีความสุขนะครับมัน
อยู่บ้านก็อยากจะหยิบมาลูบคลำทุกวัน
<laughs> เป็นอารมณ์ของคนรักอาวุธปืน
<laughs> ครับ
นะก็ถือว่าชอบนะผมก็ยังชอบเลยฮะก็คือมันได้แบบรูปทรงที่สวยงาม
ครับ
นะมากๆนะครับส่วนเรื่องของความแม่นยำเนี่ยผมก็คิดว่านะเราระหว่างเราเนี่ยก็คืออาจจะต้องไปอ่าปรับ
ครับ
นะปรับตัวเองนะครับให้เรื่องของการกิบปืนการเดินไกลการต่างๆเนี่ยให้ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
นะซึ่งผมคิดว่าในอนาคตต่อไปเนี่ยก็ทำกลุ่มได้เรียกว่าน่าจะกระจุได้สวยงาม
ใช่ครับก็อย่างที่อาจารย์หว่องแนะนำวันนี้ผมว่าก็พัฒนาขึ้นนะ
นะ พัฒนาขึ้นนะปรับขึ้นเยอะฮะเรื่องของการเดินไกลการลากไกลต่างๆนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากมีแผนจะรับกระบอกที่สองไหมฮะ
เออปรับขึ้นเยอะเลย คิดอยู่ครับเดี๋ยวปรึกษาอาจารย์เนี่ยครับ
<laughs> พี่เอเนี่ยสนใจปืนลูกซองนะครับซึ่งผมเตรียมมาให้พี่เอเนี่ยลองสองกระบอกนะครับเดี๋ยวลองให้ดูว่าจะชอบประมาณไหนแต่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยลองยิงไปก็คือเป็นปั๊มเนาะ
<laughs> ปั๊มครับ
ปั๊มก็รู้สึกว่าอ่าหนักหน่วงดี
หนักหน่วงสมเป็นชายชาตรีเลยโอ้โหเจ็บ
นะ อ่าโอเคขอขอบคุณนะครับเพื่อนสมาชิกนะที่ให้การสนใจนะครับให้ความสนใจแล้วก็รับชมกันนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ